เดี๋ยวไงแหละ เข้าไป โอ้ ครับ ครับ อ๋อ มาเลย ได้ ปิดอยู่คือ แปลปิดเลย แปลปิด
อะไรวะตอนนั้นนะ Coba, Alan. La. Hiji ta.
ไก่ เจโย แล้วก็จับเป็ด เจเป็ด ครับนะครับ ทีนี้
โอ้โห ตัวนี้หล่อมาก
เป็ดเป็ดเป็ด
ตัวนี้หล่อมากเลย
เป็ดเป็ด เป็ดเป็ด
เป็ด
กับ
โอ้โห นี่ เดี๋ยว โอ้โห ไหนไม่ต้องมาที รู้ใช่ไหม ปีมาทางนี้ นี่หล่อมาก โอ้โห น่าจะมี10 กิโล สวยมากเลย
อืม
ไป แต่ยังไง โอ้ ตายเนี่ยตายเนี่ย จะตายจะตาย อ่ะ ยกยก แต่ไงจะตายแต่ จะตาย เป็ดน้อย วันนั้นที่ตัวเล็กเนี่ย ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้ว แล้วมีไก่ ไก่กระดูกดำ นี่ไม่ใช่ไก่แจ้นะ แต่เป็นไก่ดุกดำ เดี๋ยว ตัวนี้แม่ไก่ที่กำลังฟักไข่ แต่จับไม่ได้นะทุกคน ที่เป็นแม่ไก่อย่างเงี้ย มันดุมากเลย เดี๋ยวดูกัน มาฮะ พอละ